นี่เน่เรียบร้อย เป็นน้ำแข็งไปซะเฮ้ย ระเบิดมาจากไหนวะ สวย ถีบ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดอะไรวะคนดู เอ้า เดี๋ยวเราคิวได้มันจะมีระเบิดอย่างนี้ขึ้นมา3อันหรอวะงงแดกเลย <laughs> เกือบตาย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Warzone Mobile กันอีกแล้วนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากหรอกนะท่านผู้ชมนะวันนี้พี่จะเล่น Warzone กันนะครับหลักๆก็มีโหมดใหม่มานะใน patch 3.7.1 นะท่านผู้ชมนะใช่ไหมก็เป็นโหมดแฮกอะไรนะ ฮิวไอแฮแวกรีเซอร์เจนนะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาลองเล่นกันดูนะท่านผู้ชมนะโกตีโกตึงอ่ะแล้วก็โหมดชิงพื้นที่นะฮะ จริงพื้นที่มันมีมานานแล้วแหละคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย เตรียมตัวครับลุย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โหไม่ได้กลับมาเล่นนานเลยนะ Warzone เนี่ยคนดูแบบ หลายคนคงคิดถึงพี่นะครับมีหลายคนบอกพี่ทำไมไม่กลับมา stream เลยอะขี้เกียจนะช่วงนี้ขี้เกียจ อ้าวมันก็ map เดิมนี่หว่ากูจะรู้อ่ะ ก็ map แบบเดิมนี่หว่า เว้ยมาดิ วะ มาดิครับน้อง ว้า ปืนโกงนี่หว่าแม่งปืนโคตรโกง มาเว้ยมาเว้ย Stop the way off I gonna be crush crush gonna be crush crush โคตรเริงโคตรกรอดโคตรอันตรายอ่ะพี่ มาฮะเตรียมตัว Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เย้ เตรียมตัวโดดครับ กำลังจะโดดภายใน3 2 1 ไป วู้ฮู้ ลงด้านบนเนี่ยครับลูกผู้ชายต้องลงด้านบนแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะมันเอาไอ้ด่าน hotel นั้นหายไปไหนไม่รู้อะช่วงแบบทดสอบ โอเค เปิดกล่องก่อนสวย สวย เฮ้ย โอ้ เอาดิเอาดิสวย เก็บสองไหมเก็บสองไหม สวยครับ นี่โดนพ่นไฟ เหยียบหัว เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเจอมีดกูเจอมีดแทง เจอมัดต่อยเอ้าเจอมัดต่อยตาย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเกมผมก็จะ takedown ซะหน่อยโอ้โหไอ้นี่ก็มายืนนิ่งแม่งเอ้ย กูจะรู้อ่ะจริงๆเลย โอ้ย ทำไมพี่เล่นกันอย่างนั้น <laughs> แม่งเอ้ยสิงจัดเลย ลงลงลงคนดู ได้ไอ้หนุ่มนี่มันเจอพี่ มีปืนนี่อยู่คนดู ลงไปอัดกับมันก่อน สวยอานนท์ ทำดี ตายไหมตายตายตายเอาปืนกูมาคืนเลย สวย โอ้ไม่ได้เล่นนานนะคนดูนะผมแบบ คิดถึงจัด ไปเพื่อน หลายคนบอกว่าทำไม มือถือพี่มันเย็นแท้พี่ใช้แบบไอ้ พัดลมระบายความร้อนนะครับ พัดลมระบายความร้อนตัวใหม่เลยนะ นี่เชนนี่เชน อยู่ด้านบนตัวหนึ่งเพื่อน มาดิมาดิ You gonna be crash crash อย่างเงี้ยเนี่ย ไป เนี่ยยิงก่อนตายก่อนงงงงนะเกม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> ยิงก่อนตายก่อนกูจะรู้อะ ว่าแต่เฮก งงนะคนดูยิงก่อนตายก่อนเป็นไปได้จังไหนฮึ ไอ้หนุ่ม งงเลยกรู ยิงจากด้านล่างตัวนั้นตัวหนึ่งสวยสวยดาวดาว มาดิ เฮ้ย สวยหลบได้ สวย พ่นควันเวียวือ สวยครับพี่โอ้ยนี่เกือบแบบเกือบคิวผมตุยด้วยนะนี่ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยสตีฟยังเหมือนเดิมครับ ตัวสูงก่อนมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะเนี่ยคนดูเฮ้ยราชาอยู่ใกล้เราเลย เอาดีสวยจำได้ไหม นี่แน่ราชาอย่างนั้นเหรอ เอาดิเอาดิ Striker ครับแค่ Striker ก็พอ มีตัวหนึ่งตรงนี้ เอาดิเอาดิ สวย พ่นไฟพ่นไฟเย็น <laughs> เออเหมือนดั่งไฟเย็นน้องโอ้ยฝีมือยังเทพเหมือนเดิมนะเนี่ย เอานี่โอ้ไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูถูกไม่ได้นะบอกก่อน ระดับเทพระดับตึงเลยแหละ อันนี้ไม่มีกล้องอะผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เฮ้ย สวยเอาตายเลยเหรอ อันนี้ไม่มีเพื่อนแน่เลยเฮ้ย โว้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  โหลดก่อนเฮ้ยยิงโดนกูได้ไงวะ เอาวะเอาวะ มาคนดู สวย เอาอีกรอบไหมล่ะน้อง เอาอีกรอบไหมล่ะน้อง <laughs> เออ วู้ฮู้บูทก่อน อุ้ย เดี๋ยวลบก่อน เอาดิเอาดิ เอาดิ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ตัวตึงอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งยังอยู่อีก <laughs> หนัวจะจัดโอ้โหลงมาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ เอาว่ะเอาว่ะโคตรตึงเว้ยเรายิ่งตายเยอะยิ่งเกิดนานนะนี่คนดูนะกว่าจะเกิดนี่นานอยู่นะเนี่ย แต่พัดลมตัวนี้เอาอยู่นะครับ เรื่องความร้อนนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลย เย้เอาดิเอาดิ เอาเพื่อนยิงสวนกันนั่นน่ะ ฮะ ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ลงครับลงครับโอ้ยจะมาเอา airdrop ซะหน่อยนี่คนดู สงสัยจะยากอยู่ airdrop ตรงนี้ เอาดิสวย นี่เลยเรียบร้อยเป็นน้ำแข็งไปซะเฮ้ย ระเบิดมาจากไหนวะ เอาวะเอาวะ อ้าวมีคนจะลงมาวัดกับเราว่ะ โว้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  เพื่อนเราอยู่ไหนกันหมด สวยครับ มันมาเป็นลอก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 นี่มาอุ้ยตัวนี้มีตัวแล้วนี่คนบูอยู่ด้านบน ว้า โดนอะไรวะโอ้โหสไนนี่มาโอ้โห ใครเล่นมาเฮ้ยสไนเนี่ย พี่ก็โหดโพด โอ้โหกูตายเลย <laughs> สไนทีเดียวแม่งร่วงเลยว่ะเฮ้ย มาเลยครับพี่มาเลยครับพี่ Protect yourself Come on man ลงครับเฮ้ยใครนำวะไม่ใช่เรานำนี่หว่าอันนี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่เราคนดู เย้ มาเตรียมตัวครับ ข้างล่างมีไหมข้างล่างไม่มีเงียบกริบเลยตรงนี้ วิ่ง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 ไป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  Very good อ้าวมีกล่องนี้ไม่เก็บว่ะเพื่อนโอ้โหทำไมเป็นงั้นล่ะปืนเต็มเลยเนี่ย ผมเปลี่ยนก่อนลองโบเนี่ยไม่ไหวว่ะปืนนี้ มาเลยครับ เฮ้ย HIM สวย HIM ไม่ยิงระยะใกล้เอานะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย WPS โอ้ไม่เอาหรอกเอาแค่นี้พอละ หลักๆต้องวิ่งเก็บเกาะเก็บอะไรก่อนนะคนดูนะ กูดบอยอ้าว ดาวดาว อย่า แข็งไปดีอื้อถีบทีนึง มันเป็นแมปอะไรวะนี่ผมไม่เคยนั่นไหนมันเป็นอัปเดตใหม่นะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ดูลงมาจ้า โอ้ตึงก็ตึงฝีมือยังดีอยู่นะเนี่ยคนดู เฮ้ย WSP Swarm ไป อันนี้ผมก็เปลี่ยนนะอุ้ย60 นัดไม่เอาเก็บไว้เล่น นี่มาแล้วมาแล้วโหมด มันจะอ๋อมันเป็นสุ่มโหมดป่ะหรอหรือยังไง โชคดี3คืออะไรวะ ข้างในบวกกันอย่างเดือดเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ เอาดิเอาดิอุ้ย กดผิด ภาพคมขึ้นกว่าเดิมอยู่นะคุณดูผมบอกเลย คมขึ้นคมขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ จากเมื่อก่อนนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เริ่มเสถียรเริ่มลื่นขึ้นนะท่านผู้ชม เฮ้ย ด้านบนแน่เลย ใส่กรอกก่อนนะครับคนดู มีคนมาแล้วนะ บูขึ้นไปก่อน สวยดาว ถึงจัด ทำเลยคนดู ตรงนี้มีตัวนี่บนบ้านนี่ สวย เฮ้ยกำลังจะเทคดาว โคตรตึงโคตรตึงโคตรอันตรายคนดูพี่โคแม่งเล่นแบบอันตรายจัดเลยนะ วิธีการเล่นน่ะ <laughs> ผมปรับยิงแบบไฮบริดไปนะคนดู เฮ้ยไปไหนวะ นี่ไง สวย ถีบ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดอะไรวะคนดู เอ้า เดี๋ยวเราคิวได้มันจะมีระเบิดอย่างนี้ขึ้นมา3อันหรอว่างงแดกเลย <laughs> เกือบตาย What the heck โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Warzone Mobile นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะยังสนุกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย